ทำถึงพุทธธรรมประสงค์เอ่ยอ้างอันนี้เอาคุณพระรัตนตรัย คุณบารมีที่เราบำเพ็ญมาคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย ขอให้คนที่เรามานับเคารพนับถือมีศรัทธาเนี่ย โดยว่าใช้วัตถุซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าเราวัดเรียกว่าวัตถุมงคลวัตถุในสิ่งที่ดีเนี่ย เมื่อเขานำไปบูชาเนี่ย ก็คือเมื่อเขาน้อมสติด้วยความเชื่อขึ้นมาแล้วไอ้จิตมันปรับระดับถึงกันได้เนี่ย จึงเกิดความสุขเขาก็ได้รับเสวยผลแห่งพลังงานนี้พลังงานศักดิ์พลังงานอยู่ในสิ่งที่วัตถุมงคลที่หยุดนิ่งอยู่ สื่อสารกันได้เหมือนข้าพเจ้าเนี่ยเคย สมัยก่อนให้ธรรมะเขาแบบกำลังภายในเมื่อพรรษาสี่ พอเราไปแสดงธรรมที่ไหนในงานบวชพราหมณ์ที่ไหนเนี่ยมีญาติโยมมาปฏิบัติกันเยอะ พอเราแสดงไปเนี่ยเราก็เป็นหัวหน้าก็ด้วยนะหัวหน้าในหมู่ผู้ที่จะไปแสดงธรรมเนี่ย พอผู้อธิบายเขาจะให้เขาเขาฟังเสร็จพอจะเข้าที่นั่งสวดมนต์ไหว้พระกำลังจะนั่งสมาธิ ตามรูปแบบฉบับ ที่ทำมาแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็ พอเข้าสมาธิเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะกล่าวนำเขาว่า ถ้าขอบารมีขององคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบารมีที่ข้าพเจ้าได้ทำมาเนี่ย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีดวงตาเห็นธรรม ของพระพุทธเจ้า พ้นทุกข์ในชาติปัจจุบันจะพ้นไม่พ้นกันแล้วแต่กำลังของบารมีแต่ละบุคคลเนี่ย แล้วก็เราก็ให้สั่งสอนให้เขาดูดูใจเต้นเลยเพราะว่าสมัยก่อนนั้นน่ะ คนที่มีความเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็จะมีอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะมีใจเต้นโดยปริยาย พอเราฝึกแนวใจเต้นมา เจริญสติปัฏฐานสี่มาเราก็เอา ไอ้จิตที่มันมีความผูกพันเกี่ยวพันกันมาแต่อดีตชาติร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติมาเป็นชาติปัจจุบันใกล้ๆหรือมาในขณะที่กำลังบวชพราหมณ์ กำลังที่จะปฏิบัติธรรมนี้มันก็ต้องเป็นจิตที่มีความเกี่ยวข้องกันมาใกล้ชิดที่สุดในระยะเวลานี้ มันก็เลยสื่อสารกันได้มามาถึงสื่อสารกันได้ง่ายพอมาถึงใจเต้นเขาเข้ามาอยู่ในรัศมีเขาก็มีใจเต้นทันทีแล้วก็ อธิษฐานขอบารมีของคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรือ บารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติเนี่ย จงทำให้เขาทั้งหลายนั้นได้ดวงตาเห็นธรรมในปัจจุบันนี้เถิดแล้วก็ดูใจเต้นต่อไปเขาก็ดูใจเต้นตามแล้วเราก็นำไปจนกระทั่งเราโปร่ง ดับหมด จนโปร่งเบา แล้วก็เราก็สอบอารมณ์กันปรากฏว่าเขาก็ได้ธรรมะกันเป็นแถวเลยแต่เป็นธรรมะแบบโลกิยะนะ แบบสมาธิ ที่มันสื่อสารกันได้เพราะความละเอียดถึงจิตมันถึงกันได้ ในการอธิษฐานวัตถุมงคลก็เช่นเดียวกัน จะเรียกว่าเสกน้ำมนต์หรือเสกวัตถุ นะเราเรียกว่าอธิษฐานจิตขอบารมีคุณพระพุทธธรรมประสงค์ ถ้าใครได้บูชาวัตถุมงคลเหล่านี้ขอให้มีความสุขความเจริญ มีทุกข์ขอให้ปราศจากทุกข์มีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป เพศภัยอันตรายใดๆเนี่ยก็สมมุติว่าให้มันแคล้วคลาดจากกันไป นะบางทีก็ถ้าเป็นเรื่องลาภเรื่องอะไรแต่มีอะไรก็อธิษฐานไป แต่เขาจะได้ขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับสติสมาธิหรือบุญบารมี ในแง่มุมต่างๆที่เขาได้ทำมานี่มากน้อยขนาดไหน คนที่มีบุญน้อยในเรื่องการทำทานก็จะได้ เหมือนกับรวบยอดเหมือนกันทำให้ได้ดูเหมือนกับเด่นขึ้นมาได้เยอะเหมือนกัน แต่เยอะในกำลังบุญของเขา ที่มันไปเพิ่มก็คือสติสมาธิที่มันรวมมาแต่ว่าทานทำทำมันน้อยมันก็ได้ผล ผลที่น้อยแต่มันก็ยังมากกว่าไอ้ที่ว่าเราจะได้รับผลจากการที่เราไม่ได้เจริญสมาธิเลย ถ้าคนที่ว่าเคยสร้างทานบารมีมามากๆเนี่ยพอรวมสมาธิเข้าไปปุ๊บไอ้ผล แห่งการรวมจะได้ อานิสงส์แห่งการที่เราทำทานนั้นก็จะเพิ่มขึ้นมาหลายเท่า เป็นมากมายมหาศาล เหมือนกับบอกว่าคนที่ปฏิบัติธรรมปฏิบัติแล้วเนี่ยทำไมถูกหวยบ่อยจังเคยทำทานมาสิ ปฏิบัติธรรมแล้วทำไมมีแต่บาปจากกรรมอะไรมาสนองเคยทำบาปมาเราก็ใช้ไป หลักการก็คือเราเกาะสติสัมปชัญญะไว้ในสี่ฐานเนี่ย บุญก็ตามบาปก็ตามเราห้ามมันไม่ได้ที่มันจะมาสนองเรา แต่สิ่งที่เราทำทำพัมปัจจุบันเราดูใจเต้นเนี่ยมันก็เกิดสติสมาธิเนี่ยก็เป็นอเนญชาภิสังขารเนี่ย ถ้าเข้าไปสู่ส่วนของรูปรูปฌานอรูปฌานเนี่ย ถ้าจิตมันตั้งมั่นใช่แล้วเป็นรูปฌานสี่หรือก็อรูปฌานทั้งสี่ เป็นจัดจัดจุตฌานหรืออรูปฌานสี่เนี่ยแล้วก็จะเข้าไปสู่ส่วนของเป็นอเนญชาภิสังขารเนี่ย ผู้ชำนาญเลยการอธิษฐานจิตเข้าไปสู่วัตถุมงคลแล้วก็ขั้นตอนเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกไม่ได้ก็เล่าจากการปฏิบัติเลยดีกว่า นะเมื่อก่อนนี้ก็ยังยังไม่ถึงปัจจุบันปัจจุบันไม่เสกแล้วข้าวของมันก็ มันเปลี่ยนจากกำลังสมาธิมันมันมันแตกไปหมดมันเหลือสติปัญญา เห็นแค่ทุกข์กับความดับทุกข์กับปฏิบัติแค่นี้ มันก็ไม่ได้หนักไปทางเจโตไม่ได้หมักทางจิต ก็เรียกว่าปฏิบัติยุคแรกๆนะศีลสิกขารักษาศีลอย่างเคร่งครัดปฏิบัติ นะในช่วงที่สองก็จิตสิกขาศึกษาเรื่องจิตจิตใจมีพลังมหาศาล ในปฏิบัติในช่วงต่อมาเนี่ยมันก็เป็นปัญญาสิกขา แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆคือการการอธิบายทำให้ฟังในเรื่องศีลสมาธิปัญญาหรืออานิสงส์ประกอบเหตุแล้วก็สังเกตผลเนี่ย เป็นอนุสาสนีปฏิหารเนี่ยพูดแล้วเข้าใจถ้าใครมีบุญร่วมกันทางจิตก็จะได้ทางจิตแต่ ใครมีบุญร่วมกันทางด้านปัญญาก็จะได้ตัววิปัสสนาได้ปัญญานี้ได้ง่ายเพราะการอธิบายทำให้ฟัง และผู้ฟังเนี่ยก็สามารถสื่อสารฟังภาษากันรู้เรื่องเนี่ย ถ้าเกิดปิติปัสสัทธิเนี่ยเกิดความศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเพิ่มขึ้น ฟังเข้าใจมันก็อยากจะฟังต่อไป นะแล้วมันก็ทำให้เกิดสอดใจเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งบรรลุธรรมได้ง่าย เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยตัวเองต้องทำตัวเองทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วใครทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น อันนี้ดีที่สุด นะ ทำหยาบได้หยาบทำเลวได้เลวทำปราณีตได้ปราณีตทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ส่วนพลังของการที่บรรจุลงไปในวัตถุมงคลแล้วก็จากประสบการณ์ข้าพเจ้าว่าเราไปให้ธรรมะเขาเนี่ยนะพอเราให้ธรรมะเขามันก็ดูใจเต้นแล้วก็ ต่อสู้ไปบางทีกำลังมันหมดกลางคัน พอกำลังก็หมดกลางคันบางทีเราก็คว้าพระเครื่องมาที่เขา ครูบาอาจารย์ต่างๆท่านอธิษฐานจิตเอาไว้ ตามแนววิชาของท่านเนี่ยเราก็เอามาใส่ในฝ่ามือแล้วเราก็อธิษฐานขอบารมีของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือ ไอ้สิ่งที่เป็นมงคลความดีที่อยู่ในวัตถุมงคลนี้ แล้วก็กำหนด กำหนดไปที่วัตถุมงคลน้อมวัตถุมงคลเอาไว้ในใจเรามันก็จะมีสภาพเหมือนกับว่ามีพลัง เติมเข้ามาในจิตของเราได้อีก ต้องมีมีต้องมีสมาธิพอสมควรนะ มันถึงจะเห็นการถ่ายทอดระหว่างพลังที่อยู่ในวัตถุมงคลเข้ามาสู่ในจิตเรา พอจิตของเรามีพลังเพิ่มขึ้นจนกระทั่งสมบูรณ์เหมือนกับพวกกำลังภายในเนี่ยถ่ายถ่ายกำลังภายในให้กันเนี่ย เราก็เอากำลังส่วนนั้นมาเผยแผ่ธรรมต่อไป โดยส่วนละเอียดโดยส่วนที่เป็นปรมัตถ์ ส่วนสมมุติมันมองกันไม่ออกเราเรื่องถ้าเรามาพูดกันด้วยภาษาสมมุติเนี่ยมันมองกันไม่ได้หรอก มีพลังมีพลังอะไร แต่คนที่ปฏิบัติละเอียดเข้าไปถึงแล้วมันจะรับรู้พลังนั้นได้ พลังของศีลพลังของสมาธิพลังของวิปัสสนา พร้อม มีใจเต้นแน่นเครียดโล่งเนี่ย เพราะฉะนั้นในสมัยพุทธเจ้าถึงได้แสดงอนุสาสนีปาฏิหาริย์อธิบาย ที่สิ่งส่วนที่เป็นปริยัติที่กำลังปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันที่อารมณ์ที่เกิดปัจจุบันเนี่ยอธิบายเป็นคำพูดก็เป็นปริยัติ ให้ผู้ฟังเข้าใจในคำพูด เขาจะพูดแบบไหนก็ช่างแต่ให้ผู้ฟังที่มีความเกี่ยวข้องกันเข้าใจในที่จะเดินตามบอกให้ดูลมหายใจนะอ้าวผู้ฟังก็รู้ว่าดูลมหายใจเป็นยังไงก็น้อมตาม ดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกนะอ้าวผู้ฟังก็ดูความรู้สึกตามเนี่ยมันเข้าใจกันไง เป็นปริยัติเป็นภาษาที่สมมุติที่แสดงออกมาแล้วก็ปฏิบัติ เอาเวลานี้บอกให้ดูคุณมีใจเต้นหรือเปล่ามีมีเอาดูตรงใจเต้นนะมีกลางทรวงอกมีกลางทรวงอกดูกลางทรวงอกมีกลางทรวงอกใช่ไหมหรือดูหรือใจเต้นทางซ้ายหรือใจเต้นไปทางขวาเราชัดเจนตรงไหนก็ดูตรงนั้นนะ ถ้าพูดรวมๆนะ ถ้าพูดเฉพาะบุคคลก็จี้กันได้เลย มองกันที่จิตของเรามีใจเต้นตรงกลางอ่ะคุณมีใจเต้นตรงกลางเอามีมีก็ดูใจเต้นต่อไปเลยแล้วอธิษฐานจิต ถ่ายพลัง นี่เป็นเรื่องของสมาธิ สมาธิเป็นอุปจารสมาธิเนี่ยเป็นอิทธิวิธี ส่วนการแสดงธรรมออกมาเป็นภาษาพูดเนี่ยเพื่อให้เขาเข้าใจเพื่อจะได้เดินทางสายศีลสมาธิปัญญาเนี่ย แล้วก็ตรงนั้นไม่เข้าใจก็เนี่ยตรงนั้นนะนะเอาดูใจเต้นนะไม่ชัดดูที่มันชัด นะให้ธรรมวิจยะ แล้วเข้าไปพอเข้าไปนึงอ่ะไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตาย ถ้าจิตของเรายังมีความกลัวอยู่ก็อธิษฐานบารมีขอคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย เราก็เกาะเลยเอาอันนั้นเป็นสมมุติ เป็นตัวเกาะแล้วก็ดูใจเต้นต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งมัน เรายอมตายเป็นตายเลยสละชีวิตเนี่ยเพื่อรักษา ตัวใจเต้นเนี่ยไว้ เพราะเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยเป็นที่เกาะที่พึ่งแล้วเนี่ย ก็ดูต่อไปจนกระทั่งมัน ผ่านจิตตั้งมั่นฌานจิตหลุดพ้นก็คือเห็นความเกิดดับรูปนามเห็นตายก่อนตาย นะก็ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง